จากการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของวงการโทรคมนาคมไทยในการมาถึงของ 3G และด้วยความเร็วของสัญญาณที่มีพื้นที่ให้บริการครอบคลุมมากที่สุดของกลุ่ม True จึงทำให้ประชาชนนั้นเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้น มาถึงวันนี้ TrueMove H ได้ตอบโจทย์ของคนที่ต้องการใช้ 3G ได้อย่างไร ติดตามกับเกาะเรื่องเด่นประเด็นเศรษฐกิจค่ะ ต้องยอมรับว่าการมี 3G ใช้นั้นเป็นเทคโนโลยีที่ไม่เพียงตอบโจทย์ของคนเมืองที่ต้องการการสื่อสารแบบมัลติมีเดียที่รวดเร็วและครอบคลุมเท่านั้น มันยังตอบสนองการดำเนินชีวิตได้หลายรูปแบบ รวมทั้งธุรกิจที่จะสามารถนำ 3G ไปต่อยอดให้เข้าถึงผู้รับบริการได้มากขึ้น สร้างความสะดวกสบายให้กับคนที่มีความต้องการใช้งานได้เป็นอย่างมาก แต่การใช้ประโยชน์ในระบบ 3G สำหรับประเทศไทยนั้น ก็นับว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ และต้องทำความเข้าใจกับระบบที่อาจจะไม่ทันใจกับผู้ใช้บริการ แต่วันนี้เมื่อ 3G มาถึง และเป็นเรื่องจริงที่จะได้ใช้ ผู้ให้บริการก็เร่งพัฒนาอย่างเต็มที่ เพื่อตอบสนองความต้องการใช้ เพื่อเป็นการไขข้อข้องใจถึงระบบสัญญาณของแต่ละค่าย และเครือข่ายใดครอบคลุมมากที่สุด วันนี้เรามาดูกันค่ะ ปัจจุบันความแรงของสัญญาณ 3G TrueMove H นั้นนำมาเป็นอันดับหนึ่ง โดยมีถึง 97.11% รองลงมาเป็น AIS ต่อด้วย DTAC และสุดท้ายที่ TOT ส่วนพื้นที่ให้บริการ 3G ในปัจจุบันพบว่าเครือข่ายของ True นั้นครอบคลุมพื้นที่มากที่สุด โดยการโทรบนเครือข่าย 3G นั้นพบว่าทุกค่ายก็ได้ผ่านค่ามาตรฐานที่กสทช.กำหนด เพียงแต่ในบางพื้นที่ที่สัญญาณอาจมีปัญหาอยู่บ้างซึ่งผู้ให้บริการแต่ละรายก็พยายามปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้ผู้รับบริการนั้นพึงพอใจมากที่สุด กลุ่ม True มองการมาถึงของ 3G นั้นก็เหมือนการเพิ่มอัตราการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตให้แก่ประชาชนในวงกว้าง ที่มีประโยชน์กับคนทั้งประเทศ และแน่นอนว่าเมื่อประชาชนเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ก็จะช่วยผลักดัน GDP ของประเทศ รวมถึงการสร้างประโยชน์อื่นๆ ที่เกิดจากการใช้อินเทอร์เน็ต ซึ่งเชื่อว่าทุกคนคงจะเห็นประโยชน์ของ 3G ตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจและสังคม ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูล ข่าวสาร ความรู้ ความบันเทิง ได้ทุกที่ทุกเวลา และยังช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้ในด้านต่างๆ อีกมากมาย ดังจะเห็นได้จากการวางเครือข่ายของ True ซึ่งไม่เพียงแต่ครอบคลุมการใช้บริการของคนในเมืองสำหรับคนในชนบทก็ได้รับบริการ 3G ที่สะดวกรวดเร็วเช่นกัน เรามีข้อมูลผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พบว่าการให้บริการ 3G ระหว่างเครือข่ายในอำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งพื้นที่ให้บริการเครือข่ายของ TrueMove นั้น ครอบคลุมพื้นที่มากที่สุด โดย TrueMove ครอบคลุมพื้นที่ให้บริการถึง 162 ตารางกิโลเมตร เทียบเท่ากับ 92.75% ของพื้นที่เลยทีเดียว ต้องยอมรับว่าการมี 3G ใช้นั้นก็เพื่อให้ทันรับมือกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมาย ที่เราควรนำ 3G มาใช้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่การที่เทคโนโลยีเริ่มเข้าถึงกลุ่มคนยิ่งได้มากขึ้น ก็ยิ่งพัฒนาขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะการขยายโครงข่าย 3G ที่มีการแพร่กระจายเข้าไปถึงอำเภอ ตำบลและหมู่บ้าน จึงทำให้ปัจจุบันแม้แต่คนที่อยู่ห่างไกลอย่างบนดอย ก็สามารถใช้ 3G ได้หากคุณสัมผัสประสบการณ์ในการใช้ 3G แล้วก็จะรู้ว่า 3G เป็นตัวแปรหนึ่งที่ไม่เพียงสามารถทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น มันยังบ่งบอกไปถึงศักยภาพของประเทศไทย ที่กำลังจะพัฒนาไปไกลอีกขั้นด้วย แม้เทคโนโลยี 3G จะตอบโจทย์ให้กับคนเมืองรวมถึงคนในชนบท แต่กระนั้นก็อาจจะมีปัญหาติดขัดอยู่บ้าง ซึ่งผู้ประกอบการแต่ละรายก็พยายามที่จะปรับปรุง เพราะอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านและพัฒนา เพื่อให้คนไทยได้มี 3G ใช้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับใครที่ยังมีคำถามในใจเกี่ยวกับเรื่องของ 3G รวมถึงปัญหาของสัญญาณติดตามกันต่อในตอนหน้า และทั้งหมดคือเกาะเรื่องเด่นประเด็นเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะ
สิ่งดีๆที่มากับ 3G นะครับติดตามได้นะฮะพฤหัสบดีหน้านะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะนะคะล่าสุดนิดนึงค่ะธนาคารกลางฟิลิปปินส์คงดอกเบี้ย